อัลติสเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้ปี สิบแปด และปี สิบเก้า สีดำกับสีบรอนซ์รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทั้งคู่เลย บอกเลยว่าไฮไลท์วันนี้นะครับ ปีใหม่นี้เอารถใช้งานกันนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ มีปี สิบแปด และปี สิบเก้า นะ ราคากันอยู่ประมาณ สองหมื่น บาท และที่สำคัญนะครับ รถเดิมสภาพดีทั้งคู่เลยนะครับ นี่คือสภาพแรกรับเข้ามานะครับ ยังไม่ล้างไม่สปานะครับ ชมหน้าชมตาเห็นว่าเหมือนกัน แต่ว่าปีต่างกันนะครับ ได้ปีต่างกัน และดูนะครับ สภาพสวยๆงามแบบนี้นะครับ อย่าพาดูรอบคันนะ ผมบอกเลยว่าสภาพสวยสภาพเดิมทั้งคู่เลยนะครับ อัลติสนะครับ เป็นรถที่นะครับอึดถึกทนนะครับ ปัญหาเนี่ยไม่ค่อยมีใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาไม่ยากนะครับ รถเนี่ยเหมาะใครบ้างนะ เหมาะกับผู้หญิงผู้ชายนะครับ ลูกส่งลูกส่งหลานเงี้ยขับ เรียกว่า ทนมือทนเท้านะครับ รุ่นนี้นะ ผมบอกเลยนะครับ ดูแลง่าย ปัญหาไม่ค่อยมีศูนย์บริการทั่วประเทศ ค่า service ก็ถูก ดูแลก็ง่ายนะครับ และก็บอกเลยว่าศูนย์ทั่วประเทศไทยนะครับ ใครอยากได้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่าขายดีสุดคือรุ่นนี้นะครับ เป็นตัวปีสิบแปดและปีสิบเก้าเนี่ยโฉมนี้รุ่นนี้ขายดีสุดนะครับ ราคาดีด้วยนะครับ ราคาเนี่ยออกใหม่แปดเกือบเก้าแสนนะครับ วันนี้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ราคาอยู่แค่ สี่แสนกับอีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน สำหรับปี สิบเก้า นะครับ แต่ปี สิบแปด ราคาอยู่แค่ สามแสนกับอีก เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน ต้นๆ เท่านั้นนะครับ คันนี้ เจ็ดพัน ต้นๆ กับ เจ็ดพัน กลางๆ นะครับ ชอบแบบไหนจัดได้เลยนะครับ ชอบแบบไหนจัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาดูก่อน คันสีดำปีเป็นปี สิบแปด นะครับ ตัวนี้โฉมไม่ได้เชนนะครับ โฉมไม่ได้เชนพอดีก็คือจะเปลี่ยนในรูปของไฟหน้าเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ มีความเรียวมีความสปอร์ตมากขึ้นนะจะเป็นปลายแหลมแบบนี้นะครับ แล้วก็จังหน้าจะเป็นตัวโครเมียม สอง ชั้นนะครับ ทะเบียน ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ทะเบียน ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ สันคมชัดเจนแบบนี้นะครับ ตีโป่งซุ้มล้อมาแล้วครบๆนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เป็นแบบ V shape เห็นไหมครับ นี่เป็นแบบ V shape แบบนี้นะครับ มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ ทำให้การขับขี่เนี่ยมันยึดเกาะถนนมากขึ้นนะครับยึดเกาะถนนมากขึ้นดีขึ้นนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แม็กของเดิมของแท้เป็นแม็ก two-tone นะครับ เทาดำตัดเงาล้อหน้าดิสเบรกนะครับ ตัวเครื่องเป็น Dual วี ที ไอ นะครับ กระจกนะครับนี่ก็ไม่แตกไม่ร้าวสภาพเดิม ใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกมองข้างเหมือนกันนะแต่ปี สิบแปด หรือปี สิบเก้า นะกระจกเหมือนกันนะ เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยงตัวให้พร้อมนะครับ ทางซ้ายยังไม่ล้าง ทางขวาก็ยังไม่ล้างนะครับ ก็คือสภาพดิบแรกรับเลยนะครับ ด้านหน้าเห็นแล้วเหมือนกันนะ ผมบอกเลยนะครับ ปี สิบแปด และปี สิบเก้า เนาะ ก็รถมันเรียกว่าเหมือนกันหมดแหละครับ เหมือนกันหมดเลย ออปชั่นต่างๆนะครับ ต่างแค่ปีแค่นั้นเองนะครับ ต่างแค่ปีผลิตนะครับ อ่า ถ้าขายต่อในการใช้งาน สาม ปี สี่ ปี ก็ตัวนี้ก็จะขายได้สูงกว่าประมาณ หมื่นสองหมื่น นะครับ ราคาที่ต่างกันเนาะ เวลาขายต่อนะครับ ชอบแบบไหนจัดได้เลยนะครับ แทบไม่ต่างกันนะครับ แอร์แบ็กมีให้เหมือนกันถึง เจ็ด ใบนะครับ แอร์แบ็กมีให้ถึง เจ็ด ใบนะครับ รอบคันเลยนะครับ โครงสร้างเดิมเหมือนกันนะครับ หัวนน็อตเดิม แผ่นเพจเห็นไหมครับ ผลิตปีนะครับ รถไปปี สิบแปด เห็นไหมครับ นี่เดิมๆ อ่า ปีสิบแปดนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนี้เนี่ย เอส อาร์ เอส Airbag นี่ครับมี Airbag ให้ครบเห็นไหมครับอ่าเบาะหนังสภาพใหม่กริบเนียนๆนะครับใหม่กริบเนียนๆเลยนะครับ เบาะแถวสองข้างหลังก็ใหม่ๆกริบๆเหมือนกันนะครับไม่ยับไม่ย่นนะครับไม่ยุยี่ใช้งานได้ปกติมี fast charge ให้ด้านหลังครบนะครับถาพยงพยางอยู่ครบนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ ย้ำนะครับว่าราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับบอกเลยสภาพพร้อมใช้เดี๋ยวล้างสปาให้เก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยนะครับด้านท้ายเป็นแบบไฟท้าย แอล อี ดี ไฟดับสมุไรนะครับไฟท้าย แอล อี ดี ไฟดับสมุไรนะย้ำอีกทีนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวโฉมไม่ได้เชนได้โฉมใหม่แล้วนะครับโฉมใหม่แล้วนะครับถ้าต่ำกว่าปีสิบแปดไปปีสิบเจ็ดอะไรเงี้ยจะได้โฉมเก่านะครับจะไม่ได้โฉมแบบนี้ด้วยนะครับอ่าด้านในนะครับตัวนี้ก็สี่ร้อยหกสิบห้าลิตรกว้างๆเลยนะครับ ตัวถังบอดี้โครงสร้างสภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆแบบนี้นะครับซีลซิลิโคนอยู่เดิมครบสมบูรณ์สวยๆนะครับสภาพเดิมนะครับ ตะเข็บต่างๆรอยต่อดูเลยครับนี่เดิมนะครับไม่ต้องเว้นนะต้องชาร์จต้องคมนี้ไม่แตกไม่อ้าไม่ร้าวกระจกข้างหลังและบุบไร้ฝ้าไร้หมอกเห็นไหมครับนี่คำว่าโตโยต้าอยู่ครบ นี่ครับของเดิมของแท้จากศูนย์นะครับจากศูนย์เลยนะครับ ราคาอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้เป็นตัว อัลติส ปีสิบแปดนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีนะเพราะราคาก็จับต้องได้นะครับเอาไปใช้งานนะครับห้าปีหกปีใช้จนคุ้มเรียกว่าใช้คุ้มเลยวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะครับด้านในคอนโซลต่างๆใหม่กริปเบาะต่างๆก็เรียกว่าใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เบรกมือนะครับเป็น manual เนาะแล้วก็ตัวเกียร์เป็น ซี วี ที Auto นะครับ มาพร้อมกับไมล์แค่แสนเดียวนะครับไมล์แสนเดียวนะครับ push start ได้มาครบกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับอ่าแล้วเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าเครื่องแต่ขอไปดูอีกคันหนึ่งนะครับไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ มามาดูอีกคันหนึ่งนะครับไปดูปีสิบเก้ากันบ้างนะครับปีสิบเก้า สภาพจะเป็นยังไงอ่ะเรามาดูกันนะครับสำหรับปีสิบเก้าคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับก็ปีใหม่กว่าหนึ่งปีนะครับ ปีใหม่กว่าหนึ่งปีนะครับราคาก็เพิ่มเงินแค่อีก สองหมื่น นะครับอ่าถ้าไม่ติดเรื่องตัวปีก็ได้ทั้งสองเลยนะครับได้ทั้งสองนะครับของแถมให้เหมือนกันนะครับของแถมให้เหมือนกันแต่โฉมหน้าโฉมตาก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าใหม่กริปนะครับโครมด้านในไม่แตกไม่ร้าวนะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยงามนะครับสภาพสวยจริงนะครับสวยเลยนะครับส่วนเป้นะถ้าตัวไปชอบเนาะจริงๆก็ชอบตัวรถสีบรอนซ์เงินสีพื้นดูแลรักษาง่ายนะครับใช้ไปสิบปีไม่มีเหลืองไม่มีเก่านะครับเรียกว่าสีอมตะเลยนะครับนี่สันคมชัดเจนแบบนี้นะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าฝาเดิมฝาแท้นะครับรถเดิมไม่มีชนไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับ กระจกด้านหน้านะครับกระจกเนี่ยก็เรียกว่าถ้ามีคำว่าโตโยต้าแบบนี้นี่คือของเดิมนะครับของเดิมเขาแต่ถ้ามีคำว่า เอ จี ซี Automove อย่างเดียวไม่มีคำว่าโตโยต้าแสดงว่าคนนั้นคือเบิกศูนย์มาใหม่นะครับเบิกศูนย์มาเปลี่ยนใหม่นะครับอาจจะเจอสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ครับก็เป็นได้นะครับหลายสาเหตุเนาะแต่ไม่ใช่ชนหนักแน่นอนนะครับอ่ะ ส่วนตัวรถคันนี้นะครับสันคมชัดเจนแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับแม็กนะครับเป็น two-tone ปัดเงายาง Bridgestone ด้วยขอบ สิบหก ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับขอบ สิบหก สันคมต่างๆดูเลยครับนี่ดอกยังหนาเป็นนิ้วนะครับ ดอกหนาเป็นนิ้วซุ้มล้อโป่งล้อต่างๆ สภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ ถ้าล้างบอกเลยใหม่ใหม่กว่านี้แน่นอนนะครับ ยางใหม่กริปนะยางใหม่กริปนะครับ ยางอ่อนนะยางอ่อนนะครับอ่ะตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยแม็กโคตรสวยนะครับแล้วดูนะครับดูว่ารถเนี่ยเดิมไม่เดิมดูสันคมครับชัดเจนไหมต้องคมแบบนี้เห็นไหมครับเวลามองไปต้องเป็นสันคมแบบนี้ชัดเจนแบบนี้นะครับนี่คือรถเดิมนะครับไม่มีพลิกคว่ำนะครับเส้นรอยต่อเนี่ยตรงเดะเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยก็เป็นปรับพับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับสวยนะครับเรียกว่าสวยเลยนะครับรับประกันเลยรถสวยตรงปกแน่นอนนะครับส่วนตัวรถเนี่ยตรงนี้นะครับกระจกต่างๆรอบคันเนี่ยสภาพเดิมติดฟิล์มมาให้ครบนะครับมีระบบ auto alarm ให้นะครับป้องกันการโจรกรรม และเปิดดูด้านในนะครับเบาะก็ใหม่กริบเหมือนกัน จะเป็นสี two-tone เนาะก็จะเป็นตัวรถอะคอนโซลในจะเป็นสีดำปาดกับตัวสีเบจแบบนี้เบาะหนังเป็นแบบ bucket seat มีปีกแบบนี้นะครับก็ช่วยอุ้มสรีระในการเข้าโค้งอย่างดีนะครับตรงกลางก็จะมีที่วงที่วางพนักพิงแขนเก็บของเก็บของที่ทรงทิชชู่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับกล้องหน้ามีแล้วกล้องหลังไม่มีเดี๋ยวแถมให้แต่กล้องหลังจะเซ็นเซอร์ถอยบอกได้เลยอย่าเป้จัดให้นะครับโครงสร้างเดิมเหมือนกันนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมเดิมไม่ไม่แกะไม่ไขนี่ครับจูนก็คือเดือนมิถุนายนนะครับนี่สภาพเดิมแบบนี้นะครับ ปีสิบเก้ารถผลิตกลางปีนะอ่าโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์คสปอยก็เดิมอยู่แล้วนะครับเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับคันนี้ใครสนใจติดต่อมาหาไปได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับสภาพสวยสภาพดีนะครับเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนาะนี่ครับเบาะได้เป็นเบาะหนังสภาพเดิมมีจุดยึดคาร์ซีทนะครับ ISOFIX มีให้ครบนะครับเบาะเอนสามสิบองศานั่งได้สบายๆนะครับ ด้านท้ายเดิมๆนะครับสภาพเดิมนะครับมีในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยติดมาให้แล้วสองจุดนะครับการถอยไม่ใช่ปัญหานะครับมีเซ็นเซอร์ถอยช่วยด้วยถ้าจะชนมันก็แจ้งปี๊บขึ้นมาให้นะครับเดี๋ยวขอปลดล็อกนิดนึงนะครับรถล็อกอ่ารถล็อกนะครับ อ่าเปิดนิดนึงนะครับปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ทางขวาตรงคนขับนะครับอ่าแล้วเราบอกเลยวันนี้คันนี้ไฮไลท์เลยนะไมล์โคตรน้อยนะครับไมล์น้อยกว่าอีกคันหนึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะครับไมล์น้อยมากนะครับไมล์หลักหมื่น คันนี้ไมล์หลักหมื่นน่าสนใจมากนะครับฝาท้ายเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับเดิมๆนะครับนี่เดิมๆนะครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับซีลเดิมแท้นะครับนี่ไฟท้ายของแท้ไทยโคโยโตะนะครับของเดิมของแท้เลยตะเข็บรอยต่อสภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมๆแบบนี้ตัวถังบอดี้โครงสร้างต่างๆนะครับสี่ร้อยหกสิบห้าลิตรกว้างจุใจนะครับเข้าไปนอนได้สองคนและดูนะนี่ครับซีลซิลิโคนต่างๆต้องเดิมแบบนี้นะครับยางอะไหล่ประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับสภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมนะครับ อ่าสภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับอ่าซีลท้ายก็เดิมเช่นกันแสดงว่าคันนี้รถไม่มีชนนะครับไม่มีชนไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำเลยนะครับ ราคาอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล็อตนี้ได้มาอยู่ประมาณสามคันนะเพราะล็อตนี้ได้มาสามคันนะครับอีกล็อตหนึ่งจะเป็นสีเทาดำราคาอยู่ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็เป็นล็อตที่มาล็อตพร้อมๆกันนะครับ ก็ล็อตนี้ได้ล็อตมาล็อตใหม่นะครับล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วดูไมล์นะโคตรน้อยนะครับจะตกใจนะไมล์หกหมื่นเองนะครับไมล์หกหมื่นนะครับสภาพนี้คุ้มๆนะครับแอร์แบ็กก็มีให้ครบนะครับคันนี้ได้ push start มาแล้วด้วยนะครับปีสิบเก้านะครับ กล้องก็มีให้ครบนะครับอ่ากล้องมีให้ครบนะครับระบบไฟทำงานปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเนี่ยอันนี้เหมือนใหม่คันนี้น่าใช้นะครับผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะครับ เจ็ดพัน กว่านะครับรายได้ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน ออกง่ายๆสบายๆนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบแบบนี้นะครับ อ่ามีให้ครบเลยนะครับ ยู เอส บี Charge เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแอร์เย็นฉ่ำระบบไฟฟ้าแรงหมอกเกียร์ ซี วี ที นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับกุญแจได้เป็น keyless นะครับเป็น keyless แบบนี้มีปุ่มเปิดฝาท้ายที่รีโมทให้ด้วยครบเลยนะครับสะดวกสบายนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะแอร์เย็นฉ่ำนะครับรถน่าใช้นะครับนิยมสุดแล้วนะครับ อัลติสนะใครสนใจติดต่อมาได้เลย อ่ะมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับทั้งซ้ายทั้งขวายังไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้นนะครับก็สภาพดิบๆแรกรับเลยนะครับ ตัวซ้ายตัวขวาเครื่องเหมือนกันนะครับ พันหกร้อยซีซีเหมือนกันตัว G เหมือนกันต่างแค่ปีนะครับแต่ให้ดูสำคัญคือดูโครงสร้างนะครับโครงสร้างรถก็คือแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าพวกนี้คือจุดสำคัญนะครับนี่ สาม อาร์ สาม แอล นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ตัวคล้องตัวคล้องเฉยๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใส่น็อตให้นะครับอ่านี่ครับ สาม อาร์ สาม แอล อยู่ครบนะครับคานหน้าเดิมนะคานหน้าเดิมไม่ชนนะครับไม่มีชนมงมน้ำเดิมสภาพเดิมนะครับนี่ของเดิมของแท้นะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวจัดการให้เปลี่ยนให้นะครับของเหลวจัดการให้เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับดูแลสปาขัดขัดสีฉวีวรรณให้น้องแน่นอนนะครับ ส่วนห้องเครื่องนะครับทั้งทั้งสองคันนี้นะครับบอกเลยห้องเครื่องเดิมสภาพเดิมนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแต่ว่ารถเนี่ยยังไม่ได้ล้างสปานะครับเครื่องเป็นตัว Dual วี วี ที ไอ นะครับของเหลวจัดการให้เปลี่ยนให้หมดนะครับหัวกะโหลกซ้ายขวาไหมครับนี่เดิมแบบนี้ซีลตัวถังก็เดิมนะครับนี่คานตรงคานหน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับสภาพเดิมหัวหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับซีลฝาต่างๆเดิมๆสติ๊กเกอร์ต่างๆก็อยู่เดิมครบสมบูรณ์นะครับคันนี้สวยๆแบบนี้ปีสิบเก้า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับอีกคัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อเงินสดได้ผ่อนได้ทั้งคู่เลยนะครับสนใจคันไหนนะครับติดต่อหาไปได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับก็รถสองคันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะสนใจจับจองรีบทักโทรมาเลยนะครับบอกเลยว่าจองให้ทันจัดให้ไวนะไม่งั้นพลาดแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ อัลติสนะครับปี สิบแปด และปี สิบเก้า นะครับตัวโฉมเป็นโฉมเดียวกันนะครับเป็นโฉม minor change ทั้งคู่เลยนะครับราคาทางซ้ายสีดำเนี่ย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน ต้นๆนะครับประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทั้งคู่เลยนะครับส่วนทางขวา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์หกหมื่นนะครับไมล์หกหมื่นไมล์น้อยด้วยนะแบบนี้รีบคว้าโอกาสรีบทักรีบโทรมานะครับบอกเลยว่ารถสภาพน้อยแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับรถงานประวัติศูนย์ไมล์เดิมไมล์แท้เช็คระยะตลอดนะครับแล้วก็บอกเลยว่าเป็นรถที่นะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับสนใจทั้งสองคันนี้ติดต่อมาได้นะครับเบอร์ด้านล่างขวามือตรงนี้เลยนะครับจองให้ทันนะครับบอกเลยว่าเรานะครับไปบริการเนี่ยเส้นถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็รถสไลด์ก็ส่งได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันรับประกันเลยรถสวยตรงปกแน่นอนไม่มีชนหนักไม่มีย้อมอย่างแน่นอนติดต่อหาเป้ได้เลยวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับวันปีใหม่นะครับผมสวัสดีครับ